สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู รถ Honda นะครับผมเป็นร้อยสิบนะครับ อันนี้เป็นธรรมดานะครับ ลูกค้าเขา บอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็ลูกสูบมันล็อกหมดแล้วนะครับตัวนี้เนี่ย เบนล่างนี่ล็อกนะครับแต่ข้างบนนี้ขยับได้อยู่ เนี่ย โอ้ไหม้หมดเลยนะครับ แล้วก็โซ่ราวลิ้นก็หย่อนมากนะครับอันนี้ลูกค้าเขาปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งนะครับผม เป็นพ่วงข้างนะครับ มันเป็นเป็นลูกค้าประจำนั่นแหละ แต่ว่าเขาไปใส่พ่วงข้างแล้วทีนี้เขาน่าจะลืมดูนะครับเป็นแคมป์ก่อสร้าง นะครับ โซ่ราวลิ้นก็หย่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูตัวนี้ ตรงนี้สภาพนี่นะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ขยับเลยนะครับ ต้องตั้งใหม่หมดเลยนะครับพวกนี้แต่ยังไงก็ไม่ขยับนะครับตัวพวกนี้ อันนี้มัดเข้าตู้มาต่างๆก็ยังโอเคนะครับ ซื้อก็ เปลี่ยนรอยอยู่นะครับแต่ไม่มากแต่ลูกค้าก็ปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ไอ้ตัวนี้กรอบหมดนะครับจริงๆมันต้องเหนียวนะครับเนี่ยเห็นเห็นไหมทุกคนเห็นไหม แข็งหมดแล้วนะครับผม แล้วก็โซ่ก็ขนาดนี้นะครับ อันนี้เขาก็ปล่อยโซ่ไม่หย่อนเลยนะครับ แต่อันนี้มันก็ไม่เกี่ยวหรอกที่ว่าสตาร์ทไม่ติดมันเกี่ยวน้ำมันเครื่องแห้งนี่นะครับ ลูกสูบติดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาถอดดูข้างในนะครับ ว่าพวก อะไรต่างๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับน้ำมันเครื่อง อันนี้อันเก่านะครับมีมีอยู่ในถาดไว้อยู่แล้วนะครับนิดนึง ผมถ่ายมาหยดนิดนึงนะครับผมหยดอยู่นิดนึง อืมมันจะได้อยู่ ไอ้ตัวนี้ก็ฝืดมากนะครับกดไม่ลงนะครับตัวนี้ โซลาริน หย่อนมากนะครับผมถอดมาเมื่อกี้นะครับหย่อนมาก ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ถ้าเราทำเครื่องเราจะเปลี่ยนเป็นชุดนะครับชุดใหญ่ อันนี้เปลี่ยน แล้วก็พวกนี้ก็ไปเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ไปคอนเซอร์ใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าผมประกอบเสร็จแล้วทำเครื่องเรียบร้อยผมจะทำ มาถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะครับ ปัจจัยหลักๆตัวนี้เลยนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับเวลาเราทำเครื่อง เราต้องเอาลมเป่าทุกครั้งนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะประกอบเครื่อง เราต้องเช็คดูก่อนนะครับว่ามีน้ำมันเครื่องขึ้นรูนี้ไหมนะครับถ้าน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นรูนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับ น้ำมันเครื่องต้องขึ้นรูนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้างในอีกรูหนึ่งเล็กมากเลยทุกคนพอมองเห็นไหมเหมือนจุดสีดำๆอ่ะ ไอ้ตัวนี้ก็สำคัญนะครับเราต้องเอาลมเป่าแหละ มันน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็จะขึ้นมาเลยนะครับจะมีน้ำมันเครื่องออกรูนี้ แล้วก็รูนี้สองรูนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับเวลาประกอบเครื่องน้ำมันเครื่องต้องออกสองรูนี้นะครับ เราต้องเอาลมเป่านะครับเป่าตรงนี้เป่าตรงนี้ให้ เราเป่าเสร็จใช่ไหมแล้วก็มือเราอุดดูนะครับเราลองดูว่ามีลมไหลออกไหมนะครับ โอเคอันนี้ สำคัญมากนะครับรูถึงแม้ว่ารูมันเล็กนิดเดียวแต่ว่าอันนี้รูสำคัญสุดเลยนะครับไม่ใช่รูใหญ่ๆนี่นะครับ แต่มีรูเล็กๆนิดนึงนะครับเล็กมาก โอเคเดี๋ยวผม จะไปล้างพวกนี้ก่อนนะครับพวกนี้ผมจะล้างทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับพวกนี้ ของเวฟร้อยสิบนะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับเก่า ไอ้ตัวนี้ สภาพนะครับผม ผมจะพาทุกคนล้างแบบให้เหมือนใหม่เลยนะครับแบบ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ ไอ้ตัวนี้มันน้ำมันมันเครื่องน้ำมันเครื่องมันรั่วนะครับเนื่องจากว่าชิ้น ตัวนี้มันเสียนะครับผมทุกคน ไอ้ตัวนี้มันกรอบหมดแล้วนะครับอันนี้ ผมจะทำเครื่องนะครับเพราะว่า มันลูกค้าเขาเปิดน้ำมันเครื่องแห้งนะครับเปิดน้ำมันเครื่องแห้งเสร็จแล้วก็เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับยกสูบติดนะครับ แล้วพวกนี้ผมจะมาทำการล้างให้ใหม่หมดเลยนะครับ ผมใช้น้ำยาตัวนี้ล้างนะครับทุกคนว่ามันจะสะอาด แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ฉีดไว้ก่อนนะครับผมจะใช้แบบนี้นะครับฉีดไว้สัก ห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับแล้วแล้วก็ผมจะค่อยขัด ผมขัดนะครับ โอเคอันนี้ผมจะทำการ เอาคัตเตอร์นะครับขีด พวกนี้ออกก่อนนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันขี้ลิ้นมันหนาเกินนะครับเสร็จแล้วก็ผมจะใช้น้ำยาตัวนี้เลย ฉีดไว้ สักห้านาทีแล้วก็ล้างออกนะครับเหมือนใหม่เลย อันนี้คือเป็นแข้งเครื่องของเวฟร้อยสิบนะครับเวฟร้อยสิบไอรุ่นเก่านะครับ อ่าแล้วก็จะมี ฝาครอบของสเตอร์นะครับตัวนี้ เพราะว่าลูกค้าเขาปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งนะครับข้างในนี่สกปรกมากนะครับ ข้างในสกปรกมากแล้วก็สกปรกทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาล้างให้สะอาดนะครับเพราะ ลูกค้าที่มาทำเครื่องที่นี่ทุกคันนะครับถ้ายกเครื่องลงหมดผมจะล้างให้สะอาดเลยนะครับ แต่ว่าช่วงโป้นี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวช่วงล่างเดี๋ยวผมยังไม่ได้ล้าง เพราะมันติดงานหลายคันครับเนี่ย พี ซี เอ็กซ์ ทั้งนั้นเลย แล้วก็ข้างในอีกคันหนึ่งนะครับ ติดงานหลายคัน ไอ้ พี ซี เอ็กซ์ สีแดงนั่นก็รอยกเครื่องเหมือนกันนะครับอันน่าจะอีกสักวันสองวันนะครับ จะเคลียร์งานพวกนี้ให้ออกให้หมดกันนะครับ เพราะงานเยอะอยู่กันสองคนสามคนเองนะครับสองคนเองกับลูกพี่ อะไรเอางานไม่ทันแล้ว เนี่ยทุกคนเห็นไหมข้างในมันสกปรกมากนะครับ มันจะเป็นพวกขี้เศษเหล็กอะไรต่างๆนะครับ เป็นพวกขี้ฝุ่นอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะมาล้าง ให้ทุกคนดูนะครับ ผมจะใช้นี่นะครับ น้ำยา ผมจะใช้น้ำยานี้ฉีดแป๊บหนึ่งนะครับฉีดทิ้งไว้สักพัก สักห้านาทีแล้ว ฉีดทั้งสองข้างนะครับ ฉีดทิ้งไว้อย่างนี้เลย ผมจะล้างทีละอันกันนะครับเพราะว่าถ้าเราล้างเสร็จแล้วเราต้องรีบเอา น้ำมันนะครับสโลลูกปืนนะครับถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเดี๋ยวลูกปืนมันผุดสนิมขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาล้างก่อนนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ผมไปล้างมานะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ ใหม่เลยนะครับลองไปดูอันเก่านะครับที่ผมลงเมื่อกี้ อันนั้นยังไม่ได้ล้างอันนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ ไอ้ข้างในนี่ มันไม่ออกนะครับบางจุด จะได้ประมาณนี้ นะครับใหม่เลยมาที่นี้ มั่นใจนะครับแน่นอนได้กลับไปเครื่องใหม่แน่นอนครับ ใหม่เลยไอ้ด้านไอ้พวกนี้นะครับถ้าเราจะให้มันออกจริงๆเราต้องค่อยๆนั่งแกะไปเรื่อยๆนะครับต้องใช้เวลานานนะครับแต่ว่าในเท่านี้ก็ถือว่าดีมากแล้วครับตอนมันมาตอนเขา ตอนลูกค้าเอามานี้ มันไม่ใช่สภาพนี้นะครับ ขี้ดินเตรียมไปหมดเลยนะครับผมต้องมาเอาพวกไขควงอะไรต่างๆนะครับเด็กปลายแหลมๆนะครับแค่ออก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ เฟืองปั๊มน้ำมันนะครับตัวนี้ผมก็ไม่ได้ออก ไม่ต้องออกก็ได้นะครับตัวนี้ เนี่ยเวลาเราล้างเสร็จแล้วนะครับเวลาเราล้างเสร็จแล้วเราต้องเอาน้ำมันสโลลูกปืนไว้นะครับถ้าเราไม่เอาน้ำมันสโลไว้นะครับทุกคนลองสังเกตดูแล้วก็ลองทำดูจะได้รู้ ถ้าเราไม่เอาน้ำมันสโลไว้มัน สนิมขึ้นเลยนะครับสนิมขึ้นทันทีเลย สนิมขึ้นเร็วมาก เราน้ำมันสโลไว้น้ำสนิมไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ลื่นเลย เวลาเราล้างเสร็จนะครับผมล้างเสร็จผมก็รีบเอาลมเป่าเลยนะครับรีบเอาลมเป่าให้แห้งเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันสโลเลยน้ำมันเครื่องนี่นะครับน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องนี่นะครับ ที่มันเหลือๆไว้แล้วก็เก็บใส่ขวดไว้ทีละนิดทีละนิดนะครับหยอดหยอดไว้ อืมใหม่เลยนะครับอันนี้ก็ผมจะเตรียมประกอบเลยนะครับวันนี้ ว่าจะส่งงานให้เสร็จนะครับเพราะว่ามันมีอีกหลายคันรอคิวอยู่นะครับ อืมแล้วก็เตรียมประกอบ ให้พวกข้างในนี้นะ แล้วตอนน้ำมันสโลนะครับอันนี้ผมไม่ได้สโลแป๊บเดียวนะเห็นไหมขอบเริงเลย อันนี้เงาเลยนะครับตัวนี้ ตอนน้ำมันสโลไว้ตลอดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการประกอบ พวกเอ่อข้อเหวี่ยงให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะวันนี้ผมก็มาใส่ข้อเหวี่ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ผมไปล้างมาแล้วนะครับ อันแข้งเครื่องผมก็ล้างหลังจากที่ผมล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าอีกอันหนึ่งผมมาอยู่บนนั้น อันนี้ผมมาใส่ข้อเหวี่ยงเรียบร้อยนะครับ เลื่อนเลยนะครับ มันมันต้องลื่นแบบนี้นะครับ อันเก่ามันไม่ลื่นนะครับ อ่าเวลาเรามือจับยกตรงนี้มันต้องลื่นแบบนี้นะครับ อืม ข้อเหวี่ยงนะครับ บางคนก็ อืม แล้วแต่แต่ละคนใส่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ เอาแก๊สใช้แก๊สกระป๋องนะครับ เป่าแล้วก็ค่อยตอกลงไปนะครับ ให้แก๊สมันร้อนๆแล้วก็ตอกลงไปนะครับ แต่ว่าส่วนผมนะครับ ผมจะไม่ตอกแบบนั้นนะครับ ผมใช้เครื่องมือพิเศษหลุดออกกันนะครับอ๋อหลุดเข้านะครับต่อไป เราใช้เครื่องมือพิเศษหลุดเข้านะครับ เราหลุดเข้าแล้วก็หลุดอีกฝั่งนึงนะครับ เราต้องหลุดฝั่งนี้นะครับ หลุดฝั่งเมื่อกี้หลุดไม่ได้นะครับ เราหลุดฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราหลุดเสร็จมันก็จะขึ้นมาเสมอแบบนี้นะครับ โอเค นี้ก็หลังจากที่เราทำเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบ ยกเครื่องลงหมดนะครับ เรียบร้อยสิบคันนี้ เนื่องจากว่า ลูกสูบติดมานะครับ การก็ล็อกนะครับ เขาใส่สามล้อพ่วงข้างมานะครับ ยกใส่สามล้อพ่วงข้างมาเลย อันนี้ก็ติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดู รถที่ลูกสูบติดมานะครับ เอามาไม่ได้นะครับ ต้องใส่เลยสามล้อพ่วงข้างมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดู อันนี้แบตเตอรี่นี่ของเก่าเขามันมันไม่มีไฟนะครับ อันนี้เราเอาที่ร้านใส่ให้นะครับ เอาแบตเก่าที่ร้านใส่ให้ ถ้าเราไม่ถ้ามันมันไม่มีแบตนะครับ ปั๊มน้ำมันไม่ทำงานนะครับสตาร์ทยาก ทีเดียวเลยนะครับ อย่าเลย ข้าวมันแตกนะครับข้าวมันแตกตัวนี้ผมเปิดทีนึง มันแหละ ลูกสูบติดมา ผมเครื่องอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงบนช่วงล่างนะครับ ข้างในนี้ ผมล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ ยกเว้นไอ้เป็นฝาสูบตัวนี้นะครับ ผมไม่ล้างเพราะว่า ผมไม่ไม่ค่อยอยากให้น้ำล้นพวก เสื้อสูบนะครับ ผมลบเป่าทำความสะอาดเอา อันนี้นิ่งนะครับ สตาร์ทที่เร็วติดเลย แล้วก็ ขับเสียงเงียบมาก โอเค ตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สีแดง บางคนเมื่อก่อนเขาใส่ล้อมันใหญ่ไปหน่อยนะครับ ก็เลยสีบางคนทะลุหมดเลย โอเค ขอบคุณครับ